เอาละฮะและแล้วเราก็มาถึงกลุ่มสุดท้ายที่มาอยู่ในซีรีส์ความลับของเราก็คือกลุ่มของ Cameraman นั่นเอง และเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลับหรือไม่ลับ ผมเอามาหมดนะครับ โดยข้อมูลต่างๆ จะอ้างอิงจากวิกิ และผมจะพยายามกาวให้น้อยที่สุดนะครับ และใช่แล้วครับ ผมจะไม่เอาตัวละครอย่าง titan cameraman มา เพราะผมเคยทำความลับพี่แกไปแล้วนั่นเอง มาเริ่มกันที่ความลับแรกกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่งหากเพื่อนๆจำได้นะครับ ใน อี พี ที่ ห้าสิบหก Point of View Cameraman จะใช้แท็บเล็ตที่มีชื่อว่า Cameraman หนึ่งสองสี่เจ็ด ซึ่งอาจจะบ่งบอกว่ามี Cameraman มากกว่า หนึ่งพัน ตัว และบ่งบอกถึงหมายเลขของ Cameraman คนนั้นๆด้วยครับ โดยในปัจจุบันที่เราเห็นจะมีเลข หนึ่งสองสี่เจ็ด หนึ่งศูนย์ห้าหก หกเก้า หนึ่งหนึ่งสาม ซึ่งใช่ฮะ การที่จำนวนของหมายเลขนั้นน้อยลง ก็หมายถึงว่าการมาก่อนของแต่ละ Cameraman คนคนนั้นนั่นเองครับ โดยจุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ตัวของ Camera Woman ที่ตัวของเธอจะมีหมายเลขเป็น หกสิบเก้า ในตอนที่ เจ็ดสิบสาม part หนึ่ง ที่ตัวของเธอรับบทเป็น Point of View นั่นเอง และในปัจจุบัน Camera Woman เป็นตัวละครที่ตัวเลขต่ำที่สุด ตั้งแต่ที่เราเคยเจอมาฮะ ซึ่งนั่นหมายความว่า Camera Woman คือตัวละครที่ หกสิบเก้า นั่นเอง เอาจริงๆ มันทำให้ผมอยากรู้เลยครับว่าหมายเลขหนึ่งคือใคร และพี่คิริโตะหมายเลขอะไรกันแน่ เรื่องที่สอง Cameraman ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ Cameraman หนึ่งสองสี่เจ็ด ที่เราได้เห็นผ่านแท็บเล็ตไปในตอนที่ ห้าสิบหก ที่เราจะเห็นพี่แกรอด รอดได้ไงก็ไม่รู้ ในตอนที่ ห้าสิบหก พอพี่แกจะมาโผล่อีกทีตอนที่ เจ็ดสิบสี่ และถ้าพี่แกตุยตอนที่ เจ็ดสิบสี่ จริงๆแล้วก็ พี่แกถือว่าเป็นตัวประกอบที่มีอายุนานถึง สิบแปด ตอนเลยนะครับ แต่เชื่อผมไหมพี่แกยังไม่ตุย ผมรู้สึกได้ คือผมไม่อยากกล่าวเยอะฮะ แต่ผมรู้สึกได้ เพราะตั้งแต่ตอนที่ ห้าสิบหก แล้ว พี่แกเจอ titan speakerman ไปขนาดนั้นพี่แกรอดได้ไง มันจึงทำให้ผมแอบสงสัยเหมือนกันว่า หรือจริงๆแล้วพี่แกเป็น spy หรืออะไรหรือเปล่า เรื่องที่สาม ในบรรดาเผ่าพันธุ์ต่างๆ เผ่า Cameraman เป็นเผ่าที่มีพาหนะมากที่สุดในเรื่องครับ โดยในปัจจุบัน พวกเขามี Parasite Disable Laser Tank หรือรถถังฆ่าปรสิต อัปเกรด Parasite Disable Laser Tank รถถังฆ่าปรสิตเวอร์ชันอัปเกรด Paralyzer Laser Tank รถถังปืนยิง stun Cameraman Dropship เป็นยานบิน Camera Satellite หรือดาวเทียม Camera Camera Mech ที่พี่ Scientist Cameraman เคยใช้ Armored ซี ซี ที วี Car หรือก็คือรถประกอบอาวุธ และ Camera Helicopter รวมทั้งหมด แปด ชนิด ซึ่งหลาย ๆ อย่างเหมือนพวกเขาจะเลิกใช้ไปแล้วนะครับ เช่นรถฆ่าปรสิตรถ stun เอาจริง ๆ ถ้าพูดตรงๆก็คือเลิกใช้ไปเกือบหมดแล้วเหลือแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองครับ และด้วยเหตุนี้ทำให้เผ่า Cameraman เป็นเผ่าที่มียานพาหนะเยอะมากที่สุดในเรื่องครับ เรื่องที่สี่ สิ่งหนึ่งที่พวก Cameraman แสดงออกทางอารมณ์ได้ดีมากๆก็คือ การแสดงความกลัว โดยไม่ต้องแสดงทางสีหน้าครับ เหมือนที่เราเห็นใน อี พี ที่ เจ็ดสิบห้า โดยเหตุนี้จึงทำให้เป็นการยืนยันแหละครับว่าพวก Cameraman ไม่ใช่เครื่องจักร แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีชีวิตจิตใจ ที่อยู่ในรูปร่างของ Android นั่นเอง เรื่องที่ ห้า ถ้าเทียบกับตัวละคร Large ของทุกเผ่าแล้ว ในปัจจุบัน Large Cameraman จะตัวเตี้ยที่สุดครับ และ Large Cameraman ที่ตัวเล็กที่สุดในเรื่อง จะปรากฏตัวใน อี พี ที่ สี่สิบหก นั่นเองครับ และในตอนเก่าๆ พวกเขาตัวสูงกว่านี้เยอะครับ อย่างตอนที่ สิบแปด ตัวหนึ่งที่แทบจะสูงเท่า Large Skibidi Toilet หรือ Large Speakerman เลย แค่ปัจจุบันเตี้ยลงเตี้ยลงผมเลยสงสารพี่แกจริงๆ เรื่องที่ หก Large Cameraman พวกเขาเป็นเผ่ากล้องตัวแรกที่ติดเชื้อปรสิต และก็เป็นพวกแรกที่ถูกช่วยจากปรสิตด้วยเช่นกัน โดยพวกเขาจะโดนเอาปรสิตออกด้วยมือเปล่าในตอนที่ สามสิบสี่ นั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆ ผมคิดว่าเจ้าปรสิตตัวนี้นี่แหละ ที่โดนจับมาทดลองทำปืนฆ่าปรสิต เรื่องที่ เจ็ด ชื่ออย่างเป็นทางการของ Large Cameraman คือแดเนียล ได้รับการยืนยันจากอาร์มิง ซึ่งเคยเป็นอดีตเจ้าของ Discord ของคุณบูมนั่นเองครับ เดี๋ยวนะ ผมเพิ่งรู้ว่า Large Cameraman มีชื่ออย่างเป็นทางการ พักหลังผมโดนวิกิหลอกบ่อย เอ็งแน่ใจนะวิกิ แต่ถ้าใช่จริงๆแล้วก็อาจจะเป็นการ spoil อะไรบางอย่างก็เป็นไปได้ครับ เรื่องที่ แปด จริงๆ เรื่องนี้ผมเคยพูดถึงไปแล้วบ่อยๆ ก็คือหัวกล้องของพี่ Large Cameraman จะเป็นกล้องที่แพงมากๆ โดยจะเป็นกล้องถ่ายหนังที่มียี่ห้อที่ชื่อว่า Arriflex สี่สามห้า อี เอส โดยมีราคาตัวละ หนึ่งล้านกว่าบาทครับ เรียกได้ว่าหัวกล้องพี่แกแพงมากๆ และในปัจจุบันกล้องยี่ห้อนี้ยังใช้ถ่ายทำภาพยนตร์หนังฟอร์มยักษ์ใหญ่ๆด้วยนะครับ เรื่องที่ เก้า วิกิบอกว่าพี่คิริโตะอาจจะรอดเพราะ leak ในตอนที่ เจ็ดสิบเจ็ด part สองครับ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าทำไมวิกิถึงได้พูดแบบนั้น ซึ่งถ้าเกิดว่ามีใครรู้ช่วยบอกผมด้วยนะครับ ผมพยายามหาแล้วหาอีก แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพี่คิริโตะอาจจะรอดครับ เรื่องที่ สิบ ในปัจจุบัน Cameraman ที่มีอายุยืนยาวที่สุดในซีรีส์ก็คือพี่สูทฟ้า เพราะเขาเป็นเด็กเส้นของ Secret Agent นั่นเอง เอาจริงๆก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่อะนะ และผมคิดว่าการที่เราได้เห็นพี่สูทฟ้าตั้งแต่ซีซั่นแรกๆ ที่เป็นเวอร์ชัน full screen มันทำให้พวกเราพอเดาได้แล้วครับว่ามันคือการ spoil จากคุณบูมอย่างเป็นไกลๆไหมครับว่า ตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครลับอะไรสักอย่าง เรื่องที่ สิบเอ็ด เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเมื่อประมาณหลายเดือนที่แล้ว จากข้อมูลหลุดต่างๆ ซึ่งผมคิดว่าคุณบูมนั่นแหละที่เป็นคนปล่อย ก็คือจะมี Plunger Man Dark Speaker Man Speaker Woman Large ที วี Man ที วี Woman Chief Scientist Toilet หรือ Secret Agent จะตายใน อี พี ที่ เจ็ดสิบ ตอนที่ สาม อย่างน้อยหนึ่งคนครับ ซึ่งใช่ฮะ คนคนนั้นในรอบนี้ก็คือพี่คิริโตะกับ Dark Speaker Man นั่นเอง เรื่องที่ สิบสอง หากเพื่อนๆจำได้นะครับ ในฉากย้อนหลังของ Black Camera Woman ที่เป็นฉากที่เคที่โผล่มาในตอนที่ เจ็ดสิบสาม เมื่อตอนที่เราเห็นเคที่กำลังเปิดกล้องนั้น เราจะเห็นขาคู่หนึ่งที่สวมใส่เสื้อผ้าแบบเดียวกับที่ Blue Suit Cameraman สวมครับ การที่เราสามารถมองเห็นส่วนหนึ่งของชุดสูทของเขาได้ มันอาจเป็นไปได้สองอย่างคือ หนึ่ง มันคือเขาจริงๆ ในฐานะ Cameraman หรือ สอง มันคือร่างมนุษย์ของเขาก็จะเป็น Cameraman แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่ามันคือพี่สูทฟ้าในร่างที่ยังเป็นมนุษย์ครับ เรื่องที่ สิบสาม หากเพื่อนๆจำได้นะครับ ในฉากย้อนกลับอีกฉากหนึ่งของ Black Camera Woman ตัวของ Scientist Cameraman ที่เสียชีวิตใน อี พี ที่ สามสิบ ห้า หรือคนที่พยายามฆ่าปรสิตของ titan speakerman คุณบูมได้เปิดเผยว่าเขาคือคนคนเดียวกันกับ Scientist ในตอนที่โดนฉาย flashback ไปนั่นเอง เอาจริงๆ ผมก็คิดไว้แล้วแหละว่าพี่นักวิทย์คนนี้น่าจะเป็นบุคคลสำคัญ และถ้าคุณบูมปูมางี้ แสดงว่านักวิทย์ตอนที่ สามสิบห้าเนี่ยแหละคือคนที่คิดค้นปืนปรสิต การสูญเสียพี่แกไป ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าจะส่งผลกระทบต่อกลุ่ม Cameraman อย่างมากครับ เรื่องที่ สิบสี่ หากเพื่อนๆจำได้นะครับ ในเผ่า Cameraman จะมี Large Cameraman ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เพียงตัวเดียวเท่านั้น ก็คือคนที่ปรากฏตัวมาในตอนที่ สามสิบหก และเสียชีวิตลงจากลุงจีแมนในตอนที่ สามสิบแปด นั่นเอง แต่ที่น่าสนใจกว่าเรื่องของการมีอยู่ของ Large Cameraman ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เพียงคนเดียวก็คือ เสื้อของพี่ Large Cameraman คนนี้ จะใส่เสื้อแบบเดียวกันกับ Scientist Cameraman ที่เป็นคู่หูของพี่คิริโตะครับ โดยในปัจจุบันเขาถือว่าเป็นตัวหลักในการรบกับพวก Astro Toilet เลยก็ว่าได้ครับ เรียกได้ว่าตั้งแต่ตอนที่ เจ็ดสิบหก คือขี่น้อง Camera Strider แบกหลังหักเลย เรื่องที่ สิบห้า ในปัจจุบันเผ่า Cameraman มีตัวละครทีมนักวิทย์มากที่สุดในเรื่องครับ โดยพวกเขาจะมีทีมนักวิทย์ถึง หก ตัวละครก็คือ Scientist Cameraman หรือนักวิทย์ของเผ่ากล้อง Large Scientist Cameraman นักวิทย์ของเผ่ากล้องตัวใหญ่ Engineer Cameraman Engineer ของเผ่ากล้อง Medic Cameraman แพทย์สนามของเผ่ากล้อง Chief Scientist Cameraman หัวหน้าทีมนักวิทย์ของเผ่ากล้อง Physician Cameraman คุณหมอที่ดูแลในสถานที่ดูแลครับเรียกได้ว่าเป็นเผ่าที่มีตระกูลทางวิทยาศาสตร์เยอะมากๆจริงๆ เรื่องที่ สิบหก ถึงแม้ว่าเผ่า Cameraman จะไม่พูดไม่จา แต่ทว่าพวกเขาสามารถฟังภาษาอังกฤษหรือภาษามนุษย์ออก โดยหลักฐานที่ใหญ่ที่สุดก็คือ ในตอนที่ เจ็ดสิบเจ็ด part หนึ่งนั่นเองครับ ที่ตัวของ Point of View Large Cameraman ฟังพวกมนุษย์และไล่พวกมนุษย์กลับโบสถ์เรื่องที่ สิบเจ็ด ใน อี พี ที่ หกสิบเก้า เราจะเห็นว่า Medic Cameraman มีความสามารถหนึ่งที่ควรพูดถึง และได้ถูกพูดถึงในวิกิก็คือ พวกเขาสามารถจะเช็คความเสียหายของ Cameraman ที่บาดเจ็บได้ และเช็คได้ว่าพวกเขาสามารถรักษาได้หรือไม่ และทฤษฎีนี้ได้รับการตรวจสอบแล้วว่าทำได้จริงๆ เพราะพวก Medic Cameraman สามารถซ่อมได้แม้แต่ Cameraman ที่เคยโดนตัดหัวไปแล้ว ให้กลับมาได้นั่นเองครับ คือวิกิมันเขียนมางี้นะครับ แต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าฉากไหน เรื่องที่ สิบแปด สองตัวละครที่น่าสงสารและถูกลืมไปแล้วอย่างสมบูรณ์ของเผ่า Cameraman ก็คือ น้อง Camera Rover และน้อง Camera Toilet ครับ เรื่องที่ สิบเก้า ในปัจจุบันตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ถึงปัจจุบัน พวก Cameraman ตุยเย่ไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวละครครับ และพวก Large Cameraman ตุยไปแล้วประมาณ หกสิบ ตัว ในขณะที่ tvman ตุยไปแล้ว ศูนย์ ตัว จึงไม่แปลกเลยว่าทำไม Camera Woman ถึงโกรธ tvman อย่างมาก ในฉากตอนที่ เจ็ดสิบหก ครับ เรื่องที่ ยี่สิบ สิ่งหนึ่งที่เป็นทฤษฎีของเผ่า Cameraman และน่าสนใจมากๆก็คือ ถ้าพวก Cameraman ไม่เคยเป็นมนุษย์มาก่อน ก็เป็นอุปกรณ์หุ่นยนต์ที่ได้รับความทรงจำ นิสัย หรือพฤติกรรมต่างๆ มาจากมนุษย์ต้นแบบครับ เพราะอย่างพี่ Sergeant Cameraman ที่สูบซิก้าจริงๆ เขาก็ไม่ต้องสูบด้วยซ้ำ เพราะเขาเป็นแค่หัวกล้อง และมนุษย์กล้องเอง ก็ไม่น่าจะสัมผัสได้ถึงพลังของนิโคตินใดๆทั้งสิ้น แต่พี่ Sergeant Cameraman ก็ยังสูบ ผมคิดว่า นี่อาจจะเป็นนิสัยติดตัวของตัวละครต้นแบบของพี่แกก็เป็นได้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับรวม ยี่สิบ ความลับของเผ่า Cameraman แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เฮ้ย เราได้ทำ ยี่สิบ ความลับของพวก Skibidi Toilet กันไปหรือยังนะ หรือผมต้องทำของเผ่าส้วมต่อปะเนี่ย